กินเหมือนต้มยำกุ้งอะไรจะมาอยู่ในครัวในโรงรถ
Heb je doos binnen gedaan, jongen?
ไม่กินอยู่ข้างนอก
อย่า เหรอ
Wacht misschien.
<laughs> มักซิม หนูจะไปไหนโอ้เต็มรถแล้วอือหือหนูจะไปไหน
Malu.
ไปออกไปเลยช่วยป๊าป๊าทิ้งขยะนะคะไปกงเตสนะ เออ
Helaas van deze die moet ik die nog hebben.
แกนักเกียดาปัสนะเกีย
32.
ยาดาปัสนะเกีย for summer
Misschien al te klein.
ปัสนะเกีย if the grand มกตะเวก
Maar ik heb de elektriciteit.
อือหือ Ja weg maar een keer vehi
Ja.
ก็ใหญ่อยู่
Wat?
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้แต่มันใหญ่อยู่
Maja?
ลองใส่ทั้งสองอันดิ
Nee.
เอาไว้หน้า winter หน้านี่พอดีเลยหนูลุยขี้ตมลูก
Nee.
Yeah, that's good for pass.
Mag ik even met nee.
Maar een beetje groot.
Mag ik even mijn elektriciteitsstep zo naar beneden naar boven?
Straks machine. Vraag papa misschien om dat van politie kom hier นะ
Veel te groot een beetje.
อือฮึ วันดีเอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ใส่ช่วงหน้าร้อนนี่ของฝรั่งน้อยเนี่ย
มันหลอก
ช่วงหน้าฝนนะไว้ลุยขี้ตม
เอ้ยไม่ใช่
อันไหนเล็กก็ทิ้งไปเริ่มไล่เก็บทิ้งละ
มันใหญ่อยู่
อุ้ยแสงแดดยามแลง ยายดาจะไปไหนคะ
ไป
ช่วยโอป้าทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะช่วยโอป้านะคะ
ปาร์ค
Wat is dat die daar in de noek allemaal?
Ja, dat is voor oud, maar dat kan ik daar niet doen nu.
Ja, politie moet
เอ้ย ทิ้งของเนี่ยยากเหลือเกิน
Dat moet je betalen.
Ja, politie om
อะไรดา
Allee, kom.
อะไรเข้ามา ดี
Allee, kom.
เข้ามา
Ja.
นะดา
บ๊ายบาย